สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปแนะนำขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะครับ โดยวันนี้ครับเราจะพาไปเขียนโปรแกรมคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ซึ่งสิ่งแรกนะครับที่เราต้องทราบนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะไปคำนวณหาพื้นที่ก็คือสูตรนะครับ หรือวิธีการที่เราจะใช้ในการคำนวณ เราจะได้ออกแบบโปรแกรมแล้วก็ออกแบบตัวแปรนะครับ สร้างตัวแปรได้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการคำนวณครับลำดับแรกครับ เราจะทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนครับ อ่า สร้างตัวแปรเราโดยในสูตรเราต้องการหาคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือกว้างด้านกว้างและด้านยาวครับ เราเราจะตั้งตัวแปรขึ้นมาเพื่อเก็บค่าครับ กว้าง และยาวง่ายๆเลยครับสองตัวแปรครับ สังเกตด้านขวามือครับ เราจะมีตัวแปรอยู่สองตัว จากนั้นครับเราจะเริ่มสั่งให้โปรแกรมทำงานครับ โดยบอกคำสั่งแรกที่เราจะใช้คือคำสั่งเมื่อคลิกครับ อ่า เมื่อเราคลิกเมาส์ครับ จะทำให้โปรแกรมทำงานตามเงื่อนไขที่เราสั่งทันทีครับ อาจจะให้โปรแกรมอธิบายนิดนึงครับว่า เราจะให้โปรแกรมทำอะไร โดยเราจะเขียนคำอธิบายลงไปว่า กรอกข้อมูลชนิดตัวเลขนะครับ จากนั้นครับเราใช้บอกคำสั่ง sensing ครับ โดยใช้คำสั่งคำถามนะครับ อ่า โดยให้คำถามเก็บค่าจากแป้นพิมพ์เข้าไปครับ อ่า แป้นพิมพ์ค่าด้านค่าด้านด้านกว้างนะครับ จากนั้นเราไปที่บอกคำสั่ง อ่า ตัวแปรครับ เลือกคำสั่ง set ครับ เราจะเซตตัวแปรด้านกว้างครับ ให้เท่ากับคำตอบที่เราตอบเข้าไปจากแป้นพิมพ์ครับ ลองเช็คดูนะครับ กดตรงเขียวนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นกรุณากรอกข้อมูลตัวเลข เราลองพิมพ์ สิบห้า ลงไปครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ข้อมูลจะเป็นเลข สิบห้า ขึ้นมาแล้ว จากนั้นครับเราจะทำแบบเดียวกันครับ ใช้บอกคำสั่งถามเหมือนเดิมครับ แล้วใช้บอกคำสั่งคำตอบครับ เพื่อที่จะรับค่าจากแป้นพิมพ์ในค่าที่สองครับ โดยค่าที่สองเราจะเก็บก็คือด้านความยาวนะครับ ด้านความยาวนะครับ แล้วให้เท่ากับค่าของคำตอบตรงนี้ครับ จากนั้นเมื่อเราได้แล้วครับ เดี๋ยวเราทดสอบดูครับ อ่ะตัวกับตัวเลขกว้าง สิบห้า ยาว สิบสอง ยกตัวอย่างครับ เห็นไหมครับ ค่าตัวเลขก็จะเข้าไปเก็บไว้ในตัวแปรตามที่เราต้องการแล้ว จากนั้นครับ จะสร้างตัวแปรที่สามขึ้นมาครับ เพื่อเก็บค่าการบวกหรือผลรวมผลคูณของสมการหรือสูตรที่เราใช้ในการหาพื้นที่ครับ จะตั้งชื่อว่าผลรวม จากนั้นครับ เราใช้คำสั่ง set ครับ สร้างตัวแปรผลรวมขึ้นมา จากนั้นไปที่บอกคำสั่ง operator ครับ เราใช้คำสั่งในการคูณครับเข้ามาเกี่ยวข้อง สิ่งที่เราใช้ในการคูณก็คือตัวแปร กว้าง และตัวแปรยาวนะครับ กว้างและยาวดูนะครับ ลองดูนะครับ อ่ะสิบห้า คูณสิบสองเห็นไหมครับ ผลรวมจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเปลี่ยนไปแล้ว แต่ทีนี้ เราอาจจะเพิ่มนะครับ เงื่อนไขในการทำงาน หรืออยากให้ทำงานอยากให้โปรแกรมแสดงค่า ของเราออกมานะครับใช้คำสั่ง say ก็ได้ครับ ผล ใช้คำสั่งผลลัพธ์ก็ได้ ผลลัพธ์ที่ได้คือ จากนั้นเราใช้บอกคำสั่งคิดครับ แล้วก็ลากตัวแปร ผลรวมมาวางครับ ลองดูนะครับ ว่าโปรแกรมแสดงค่าตามที่เราต้องการไหมนะครับใช้คำสั่ง สิบห้า คูณ สิบสอง นะครับ โปรแกรมจะแสดงผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ตามที่เราต้องการ เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้โปรแกรมของเรานะครับ ไปใช้ในการคำนวณหาค่าต่างๆ ได้อีกมากมายครับ พื้นที่สี่เหลี่ยม สมการทางคณิตศาสตร์นะครับ การหาผลรวมต่างๆ การหา ค่าน้ำหนักมวล บี เอ็ม ไอ นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสูตรแล้วก็ การออกแบบโปรแกรมของเราครับ สำหรับขั้นตอนการเขียนโปรแกรมคำนวณหาพื้นที่นะครับ หรือการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ